กีฬาลีลาธกีฬานานาชาตครั้งที่สาม The First King Cup Thailand o p e 2012จะเป็นอยู่ดี S F v e r s i n <an> Standard อยสางมัรเป็นพานการในอันดับแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณวันลกเจระวรรณประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกล่าวต้อนรับนักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ Statement to the athletes and participants. Thank